สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BIKE BUZZING ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสเทคโนโลยีทางการทหารและยานพาหนะขั้นสุดยอดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับขีปนาวุธชื่อดังระดับโลกที่กองทัพอากาศไทยใช้งานอยู่ นั่นก็คือ AGM-65 Maverick ซึ่งเป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นสุดล้ำจากสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วย AGM-65 Maverick เป็นขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นรุ่นแรกแรกที่ออกแบบมาให้ใช้ทำลายเป้าหมายประเภทรถถัง ยานเกราะเรือและอาคารป้องกันทางยุทธวิธีโดยมีความแม่นยำสูงใช้ได้ในสภาพอากาศทั้งกลางวันและกลางคืน มันถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายใช้งานกับเครื่องบินรบหลายประเภท เช่น F-16 F-4 Phantom II A-10 Thunderbolt II และในประเทศไทยก็นิยมติดตั้งกับ F-16 ของกองทัพอากาศไทยจุดเด่นของ AGM-65 คือการนำวิถีด้วยระบบอินฟราเรด ทีวีและเลเซอร์ ซึ่งแต่ละแบบก็จะเหมาะกับภารกิจที่แตกต่างกัน เช่นรุ่น AGM-65D ใช้ระบบอินฟราเรดเหมาะกับการรบกลางคืน ส่วน AGM-65G เป็นรุ่นพัฒนาจาก D ที่สามารถโจมตีเรือหรือเป้าหมายขนาดใหญ่ได้ดีขึ้น ตัวขีปนาวุธมีความยาวประมาณ 2.49 เมตร น้ำหนักประมาณ 300 กิโลกรัม ความเร็วสูงสุดมากกว่า 1,150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถยิงได้จากระยะห่างถึง 27 กิโลเมตร หรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับความสูงของเครื่องยิง การใช้งานจริงในสนามรบของ AGM-65 ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูง เช่นในสงครามอ่าวเปอร์เซียสหรัฐอเมริกาได้นำมาเวริกไปใช้ในการทำลายรถถังอิรักได้อย่างแม่นยำหลายร้อยเป้าหมายทำให้กองทัพไทยตัดสินใจจัดหาเข้าประจำการเพื่อเสริมกำลังทางอากาศในภารกิจโจมตีภาคพื้นดินในยุคปัจจุบัน ข้อมูลที่มีอยู่ระบุว่า AGM-65 Maverick มีราคาประมาณลูกละ 150,000 ถึง 250,000 ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับรุ่นและระบบนำวิถีซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ในช่วงประมาณ 5.5 ล้านบาทถึง 9 ล้านบาทต่อลูกซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับเทคโนโลยีการรบที่แม่นยำ ลดความเสียหายโดยรอบและเพิ่มโอกาสความสำเร็จในภารกิจ แม้ราคาจะดูสูงแต่เมื่อเทียบกับความสามารถในการทำลายเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพแล้ว นี่คือการลงทุนที่สำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ การมีมาเวริกประจำการอยู่กับฝูงบินโจมตีภาคพื้นของกองทัพอากาศไทยนอกจากเพิ่มศักยภาพในการรบแล้ว ยังแสดงถึงความทันสมัยในการพัฒนาอาวุธของไทยอีกด้วย โดยเฉพาะในการป้องปรามศัตรูและปกป้องอธิปไตยของชาติสำหรับใครที่สนใจเรื่องราวของเทคโนโลยีอาวุธและการทหารสมัยใหม่ ฝากกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ จากช่อง BIKE BUZZING ขอให้ทุกคนปลอดภัยและมีความรู้แน่นๆไว้เล่าให้เพื่อนฟังสวัสดีครับ